มีสองโตจ้ะแม่ท้องหมด
ครับ
น้องพรรษาจ้ะ
เนี่ย
สูง141จ้ะ เพชรอุดรจูเนียร์จ้ะ
สายเพชรอุดรใส่ไว้อีก
จ้ะ
เพชรอุดร
แม่กฐินจ้ะ
แม่กฐิน
37เนี่ยจ้ะ
137เนาะ
ท้องกับบิ๊กเบิร์ดจ้ะ
ได้จากเดือนแล้วครับ
7 เดือนกว่าจ้ะ
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า 3 ปี บริการพี่น้องแบบ VIP เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ 0991577201 และ 062-584-6977 รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถูกๆไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเราอยู่กับคุณแม่อย่างน้อมื้อนี้เนาะ
แม่นาจ้ะ
ครับแม่นาอยู่บ้านใดก่อน
บ้านหนองทุ่มจ้ะตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ครับมื้อนี้มีจักตัวครับแม่
มีสองโตจ้ะแม่ท้องหมด
ครับมีแต่แม่ท้องเด้อพี่น้อง
จ้ะ
ซื้อหนึ่งได้สอง ซื้อสองได้สี่ มาเบิ่งตัวแรกพี่น้อง
เป็นควายแม่สาวจ้ะ
ความเป็น สาวน้อย
จ้ะ
สาวท้องแรกเนาะ
จ้ะท้องแรกฟันแท้คู่นึง
สาวท้องแรกมันคือตัวใหญ่ครับแท้
<laughs> สูง
แล้วซื้อว่าน้องอีหยังเนี่ย
น้องพรรษาจ้ะ
น้องพรรษาความสูงแล้วเท่าไหร่เนี่ย
สูง141จ้ะ
ครับ ประกันเลยว่า104เวียนเนี่ย
ก็ประกันไว้140ซะจ้ะ
ครับโอ้ห่างเราก็ดี
เพื่อขาดเพื่อเกิน
เป็นกล้วย ย่างหนาเลยพี่น้อง โอ้นะ หางลามหาง ยาว ว่ามีตำหนิเนาะแม่เนาะ
รับประกันตามนี้จ้า
ความสูงเราเป็นสายใดครับเนี่ย
สายปานสุรินทร์จ้ะ
สายปานสุรินทร์ความสูงบักเผาสาวท้องแรก ตอนนี้เราท้องกับตัวใดครับเนี่ย
เพชรอุดรจูเนียร์จ้ะ
สายเพชรอุดรใส่ไว้อีก
จ้ะ
เพชรอุดร อันนี้รับประกันท้องเนาะแม่เนาะ
รับประกันท้องจ้ะท้อง6 เดือนแล้ว
17 กุมภาพันธ์65จากเดือนบุญเนี่ย
6 เดือนจ้า
6 เดือนแล้ว อันนี้เอกสาร เพชรอุดร มีจูเนียร์พร้อม เป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องตัวนี้ความสูงยังสิบ่หยุด พอเราหังก็ท้องแรก เปิดราคาไว้เท่าไหร่แม่
เปิดไว้19จ้ะ
190,000
จ้า
ครับ จ้างหนา เราเป็นลูก เป็นสายปานสุรินทร์ว่าสั่นแล้วว่า บ่ผิดหวังนะพี่น้องตัวนี้ ราคานี่ต่อรองเลยบ่แม่
ได้อยู่จ้า
ครับจริงกลางมหาแม่นาได้ ยังไงเลยพี่น้อง ยังหนา ครับไปพ่อกับตัวที่สองเลยครับมาพ่อกับตัวที่สอง ตัวนี้เป็นราคาเกษตรกรสั่นแม่แล้วว่า
จ้า
แล้วซื้อว่าแม่อย่างครับตัวที่สอง
แม่กฐินจ้ะ
แม่กฐินผมสูงเท่าไหร่ครับ
137เนี่ยจ้ะ
137เนาะโอ้ควายแม่นี่สีดำปึ๊ด แล้วเป็นสายอะไรพวกเนี่ย
เป็น สาย อันนี้ติเฮสายปานสุรินทร์ติเฮหรือสายอุทัยนี่ล่ะฉันจะก็จำบ่ค่อยได้
สีดำๆที่มันคล้ายๆอุทัยเลยเนาะ
จ้ะว่ามันสายอุทัยอันนั้นจำบ่ค่อยได้แล้วมันก็ในของก็มีหลายตัวเนาะ
ผมสูง137นุ่มสีเต้าครบ
จ้ะ
หางกระลามดีดีพี่น้อง ตอนนี้แล้วท้องกับตัวใดครับเนี่ย
ท้องกับบิ๊กเบิร์ดจ้ะ
ได้จากเดือนแล้วครับ
7 เดือนกว่าจ้ะ
7 เดือนกว่าแล้วเอกสารพร้อมด้วยพี่น้อง
จ้ะ
รับประกันท้องเนาะแม่นะเนาะ
รับประกันท้องจ้ะ
กับท้องกับบิ๊กเบิร์ด เป็นเตาไปเลี้ยงอยู่พี่น้องพัฒนาให้แล้ว สิเปิดไว้เท่าไหร่แม่ราคามื้อนี้
เปิด75จ้ะ
75,000ซื้อหนึ่งได้สอง
จ้า จ้ะ
ขันมักราคา สายพัฒนาแล้วก็มี ตัวแรกตัวที่สองนี่ราคาเกษตรกร กับเบอร์โทรศัพท์นะแม่
065
065
318
318
5761
5761
จ้ะ
ครับ ยิงกลางมหาแม่นาได้ราคานี่ต่อรองได้ทุกคมแล้วว่า
จ้า
ครับ สั่นก็ไว้สำนีก่อนพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า